สวัสดีครับ คราวนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ Operator ที่อยู่ใน Java บ้าง Operator คืออะไร Operator ก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการบวกลบคูณคูณหารนั่นแหละ นะครับสองบวกสองเท่ากับสี่ สี่ลบสอง ก็เท่ากับสองเห็นไหมครับหนึ่งคูณเจ็ดก็เท่ากับเจ็ด บวกลบคูณหาร เอ๊ะอันนี้มาสอนกันทำไมรู้อยู่แล้วเนาะ สิบสี่หารสองก็เท่ากับเจ็ด เพราะว่าสิบสี่หารสองแบ่งครึ่ง ก็ได้เป็นเจ็ด อันนี้คืออะไร อันนี้คือ mod หรือพูดว่าหารเพื่อเอาเศษ หารเพื่อเอาเศษ เอ่อ สิบสี่ หารเพื่อเอาเศษด้วยสอง หรือว่าสิบสี่ mod สอง มันไม่มีเศษนี่ เพราะว่าสิบสี่แบ่งออกเป็นสองก็ได้เจ็ดไม่เหลือเลย โอเค ดังนั้นก็ไม่มีเศษก็เท่ากับศูนย์นั่นเอง สิบสี่ mod สองได้เท่ากับศูนย์ เห็นไหมอาจจะรู้สึกว่าต้องคิดหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้บ่อยก็เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ย บวกลบคูณหารกับ mod หารเอาเศษเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้ว ทีนี้มันก็ง่ายกว่านั้น ในการบวกลบคูณหารเนี่ยอย่างเช่น สอง หนึ่งบวกสอง ลบสาม คูณสี่ หารห้า อะไรอย่างนี้ หนึ่งบวกสอง ลบสามคูณสี่หารห้าอะไรจะขนาดนั้น เล่นเล่นเล่นกลกันหรือเปล่านะครับ ถ้าในการคำนวณที่มีความซับซ้อนเนี่ย ก็ใช้ วงเล็บเข้ามาช่วย ให้มันมีเกิดความชัดเจนมากขึ้นอย่างเช่นตะกี้นี้ จินตนาการนะ หนึ่ง บวกสอง ลบสาม คูณสี่หารห้าอย่างนี้เป็นต้น มันอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรกันแน่นะ อย่างเช่นอยากทำอันนี้ก่อนไหม ก็เขียนให้มันชัดเจนไปเลย ว่าเป็นสามคูณสี่นะ หรือว่า อยากทำอันนี้ก่อนหรือเปล่า นะ สองมาลบสามหรือเปล่าก็จะได้คำตอบลบหนึ่ง ดังนั้น เเครื่องหมายวงเล็บก็จะมาช่วย ให้มันเกิดความ ชัดเจน มากขึ้นตามต้องการว่าเออเราอยากให้ มีการคำนวณในทิศทางอะไร โอเค เห็นไหมง่ายๆ operator เราก็เริ่มเข้าใจมากขึ้น ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวที่ไม่ต้องเกรงใจที่จะใช้วงเล็บ ก็ใช้ไปเลย อะไรที่มันเกิดความเข้าใจอะไรที่มันดูง่ายเห็นไหมครับ เนี่ย สองลบสามได้ลบหนึ่ง ไอ้เจ้า หาร ก็ได้คำตอบไปแล้วก็มาคูณกัน คูณได้เท่าไหร่ก็ค่อยมาบวกหนึ่งสุดท้าย ดังนั้นเครื่องหมายวงเล็บก็รู้กันอยู่แล้วล่ะนะ ซึ่งการคำตอบ คำตอบที่คำนวณได้เนี่ยไม่ว่าจะยาวแค่ไหนก็แล้วแต่ สุดท้ายก็ต้องเอามาส่งคำนวณทางด้านขวา แล้วก็เอามาส่งทางด้านซ้าย โอเค ในคอมพิวเตอร์ก็ภาษาโค้ดภาษาจาภาษาจาวาหรือภาษาอื่นๆก็ดี นะก็จะคำนวณแบบนี้ a เท่ากับสิ่งนี้ ก็คือ a ก็จะเท่ากับตัวเลข หนึ่ง ดังนั้นเครื่องหมาย เท่ากับเนี่ย ก็จะเป็นการส่งคำตอบทางด้านขวา เอามามอบให้ หรือว่าเอามา assign เอามามอบให้ ตัวแปร ที่อยู่ทางด้านซ้าย ดังนั้นไอ้เจ้าเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยก็เป็น operator อย่างหนึ่ง โอเคเราก็รู้ไปแล้ว operator พื้นฐาน ทีนี้ก็อาจจะเหลือตัวอื่นๆบ้างที่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นว่าเอ๊ะมันคืออะไร มีข้างล่างอีกอาจจะบอกว่าอุ๊ยมันเยอะจังเลย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยๆหัดใช้แล้วก็รู้ไปเองนะครับมาดูอันนี้เล็กน้อย สมมุติว่า เราถามว่าหนึ่ง น้อยกว่าสองหรือเปล่า ฟังดูก็ ยังคุ้นๆอยู่นะว่ากำลังถามอะไร หนึ่งน้อยกว่าสองไหมเอ๊ะมันก็ใช่นี่ เออแน่อยู่แล้ว หนึ่งน้อยกว่าสองไหมมันใช่ก็คำตอบก็คือถูกต้องนั่นเอง คำตอบประเภทนี้จึงไม่ใช่ตัวเลข แต่เป็นคำตอบที่ว่าถูกหรือผิด เห็นไหมครับเป็นคำตอบที่ได้จากการเปรียบเทียบนั้นเครื่องหมายพวกนี้ก็ใช้ในการเปรียบเทียบนั่นเอง อ่าอย่างเช่นเรามาดูว่า ตัวเนี้ย อ่าอย่างเช่นอ่าหนึ่ง หนึ่งเท่ากับสองหรือเปล่าอันนี้เป็นการถาม หนึ่งเท่ากับสองไหม โอ้มันจะไปเท่าได้ยังไงเนาะ ดังนั้นคำตอบก็เลยผิด นั่นเอง นะถ้างั้นถามใหม่ หนึ่งเนี่ย ต่างกับสองใช่ไหมคำตอบของมันคืออะไร คำตอบคือมันต่างกัน ประโยคตรงนี้เขียนว่ามันต่างกันคำตอบก็คือถูกต้อง ทำไมถูกอ่ะ เอาก็หนึ่งต่างกับสองไงสองก็ต่างกับหนึ่งไง เออถูกต้องโอเค ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเป็นคำตอบที่ ถูกหรือผิด นั่นเองโอเค นั้นเน้นพวกนี้ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรหรอกมากน้อยน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าเท่ากับ ก็คือวิธีการอันเดียวกัน นะ เอามาดูตัวนี้เพิ่มนะ ตัวนี้ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ นี่คือ สิ่งที่ถูกต้อง อันนี้เขาเรียกว่า อาจจะตรรกศาสตร์นะ มีสองอย่าง อันนี้ก็คือ มีความถูกต้อง มีสิ่งที่ถูก ถูกต้องอยู่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถามว่าสิ่งที่ถูกต้องได้มาจากไหนก็ได้มาจากข้างบนนั่นแหละ นะ มันเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด อย่างเช่น อ่ะ ฟังให้ง่ายขึ้นนะ ผมเป็นผู้ชายใช่ไหม โอเค ผมเนี่ยนะ อยากจะไป จีบใครสักคนหนึ่งนะ อยากจะจีบใครสักคนหนึ่ง เงื่อนไขก็คือว่า ด้านนี้เนี่ย คนนั้นต้องเป็นผู้หญิงนะ ใช่หรือไม่ คำตอบมีสองอย่าง ถูกหรือไม่ถูก แต่ตอนแรกเนี่ย ผมต้องการตรงนี้นะ แค่ป้ายดำตรงนี้เนี่ย บอกว่า ต้องเป็นผู้หญิงนะ นะ อันที่สอง เอาแค่ป้ายดำนี้นะ ผมบอกว่า ต้องผมยาวนะ ต้องผมยาวนะ แน่นอนผมไม่ใช่ทุกคนนะ ผมยาว ผมสั้น ผมอะไรก็มี อ่า แต่ผมบอกว่า เนี่ย อยากได้ด้านเนี้ย ผมยาว โอเค ทีนี้ ผมจะเอาสองอย่างมารวมกัน ทำไมเอาสองอย่างมารวมกัน เพราะมันเป็นความต้องการของผม เนี่ย คนพูดอยู่เนี่ย มันเป็นความต้องการของผมเองที่ผมอยากได้ ว่าผมอยากจีบ ต้องผู้หญิง และอันที่สอง ผมต้องยาว ผมต้องยาว ผมก็เราเอาสองอย่างเนี้ยมารวมกัน เป็นสิ่งที่ผมกำหนดขึ้นมาเองโดยใช้ไอ้ตัวนี้มาช่วย นะ ไอ้ตัวเนี้ยมาสู้มาช่วย ampersand สองตัวเนี้ย ความหมายก็เลยเปลี่ยนไป กลายเป็นว่า ผมต้องการอันที่หนึ่งผู้หญิง และ เป็นผู้หญิงยังไม่พอ ผมต้องยาว คำถามก็คือทำไมมีตัวและมาเกี่ยวข้อง อ้าว ก็ผมอยากให้มันเกี่ยวข้องอะนะ ก็ผมอยากได้ผู้หญิงไม่พอ ผู้หญิงอย่างเดียวไม่พอ ต้องผมยาวด้วย เห็นไหมครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือว่า เราจะใช้คำว่า และหรือว่า and เข้ามา เพราะมันเป็นตรรกศาสตร์ ตรรกศาสตร์ตรงนี้ดีมากนะ มันได้ช่วยสร้างประโยค ผมต้องการจีบผู้หญิง ในขณะเดียวกัน และเนี่ย เงื่อนไขที่สองต้องเป็นจริงด้วย ก็คือว่าผม ผมเนี่ยต้องเป็นผมยาวด้วย โอเค เอาแล้วก็ประมาณนั้นนะ ทีนี้ คำตอบก็คืออะไร คำตอบที่ได้ทั้งหมดก็คือจะมีถูกหรือผิด ด้วยเช่นเดียวกัน โอเค คราวนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คิดว่าคงไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ต้องมาศึกษาอะไรกันมาก เพราะว่า ถ้าใช้ไปนานๆก็จะเข้าใจไปเองนะ ไม่จำเป็นต้องมาเขียนอะไรมาก เอาละเพื่อไม่เสียเวลาเราสร้างโปรเจกต์เลยครับ Control N Java Double Click บอกว่า operators project operator project นะ Control N สร้าง package package อยู่ข้างล่างครับ level level beginning อ้าวทำไมไม่ได้อะ ก็เพราะว่าไม่ได้เลือกว่าจะสร้างแพ็กเกจให้มันอยู่ไหนอ่ะ ก็คือ จะให้มันอยู่ที่โฟลเดอร์ source ของ Eclipse นั่นเอง ดังนั้นเวลา จะสร้างอะไรเนี่ย Eclipse จะถามเสมอว่าสิ่งที่สร้างขึ้นนั้น ให้อยู่ที่ไหนดังนั้นต้อง เมื่อเราคุ้นเคยนะ อีกครั้งหนึ่ง Control N สร้างคลาสขึ้นมา เห็นไหมครับ เมื่อเวลาสร้างอะไร Eclipse จะถามเสมอว่า เราอยากให้มันอยู่ที่ไหนนะเราก็จะไป browse ว่า อยากให้อยู่ที่โปรเจกต์เนี่ยนะ อันนี้เขาบอกว่าอะไร choose source โอเค ยังไม่พอเขาถามอีกว่าเราอยากให้อยู่คลาสตัวเนี้ยอยากให้ที่อยู่ของคลาสหรือแพ็กเกจอะไร เราก็ มาเลือก ชื่ออะไร แล้วก็จะใส่ method main เข้าไปนะครับ เพื่อไม่อยากพิมพ์ยาว แล้วก็หัดใช้คำย่อ แล้วก็กด Control Space โอเค ดังนั้น โอเค เราจะมาทำการ ดูนะ สาม บอกว่ายังไงตะกี้นี้ ลบ สอง บวกลบคูณ หารสี่ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาแสดงเป็นตัวใหญ่ โอเค ไม่ได้ อ่ะ เป็นตัวเล็กนะ กดคน แล้วก็จะใช้คำย่อนะเพื่อให้มันเร็วนะครับ A เท่ากับเท่าไหร่ โอเค ก็แสดง A ออกมา โอเค เราก็จะ save แล้วก็ run alternate shift x ก็จะเกิดหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เขาก็แนะนำว่าให้กด J Java ก็เป็นการ run Java สิ่งที่ได้ก็คือเท่ากับศูนย์ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ จะสังเกตเห็นว่า มันจะทำคูณกับหารก่อนนะครับทำคูณกับหารก่อน ดังนั้น สองคูณสามนะก็คือได้เท่ากับหกนะจริงไหมเอาทำไปด้วยสองคูณสามเท่ากับหกใช่แล้วนะแล้วก็หารด้วยสี่ หกหารสี่ถูกไหม เช็คดูเป็นครั้งที่สองแล้วก็รันอีกครั้งหนึ่งอืมแล้วทำไมได้เท่ากับศูนย์ล่ะทำไมหนึ่งลบหนึ่งแน่ๆเลยเท่ากับศูนย์ใช่ครับหนึ่งลบหนึ่งเท่ากับศูนย์แล้วแล้วทำไมด้านนี้มันได้หนึ่งล่ะ สังเกตสองคูณสามเป็นหก หกหารสี่เขาเอาแค่เลขจำนวนเต็มหกหารสี่เห็นไหมครับ จริงๆหกหารสี่นั้นออกหนึ่งจุดหนึ่งจุดเท่าไหร่เนาะไม่แน่ใจ โอเคงั้นเขาเอาแค่เลขจำนวนเต็ม โอเค อืม ในกรณีนี้อาจมีคำถาม เอ้า เวลาหมดแล้วนะครับ อ่ะ อ่ะ หยุดแค่นี้ก่อนครับ